ช่วงนี้เนี่ยผมอยากจะแบ่งปันความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการบริหารงานครอบครัวท่านผู้ชมครับมันมีเวลาที่ไม่มากมายนักสำหรับประชาชน แล้วก็การดำรงชีวิตของไทยเราหรือคนเรานะครับอย่างน้อยคือวันละประมาณ 86,400 วินาที เราถือว่าเป็นส่วนหนึ่งที่เรามีเวลาเหมือนกันก็คือ 24 ชั่วโมง แต่การที่เราจะบริหารจัดการด้านของเวลาให้กับครอบครัวผสมผสานกันเนี่ยผมมีความเชื่อนะครับว่าอย่างน้อยคือเราต้องใส่ใจ มีความรักมีความปรารถนาแล้วก็ให้เกียรติต่อกันและกันครับ วันนี้ครับบุคคลต้นแบบที่คิดว่าไม่สัมภาษณ์ไม่ได้ครับแล้วก็ถือว่ามาทำงานร่วมกันเนี่ยอย่างน้อยคือเป็นส่วนหนึ่งของทีมงานครับคุณชุติการปารมีครับหรือคุณหนูครับสวัสดีครับคุณหนูครับ
สวัสดีค่ะ
ท่านผู้ชมครับคนนี้ครับที่ช่วยเหลือแล้วก็ทำให้องค์กรเราได้มีความสุขโดยเฉพาะเรื่องครอบครัวก็มีความสุขด้วยได้อะไรบ้างจากการที่มาแบ่งปันความรู้เรื่องของเครือข่ายโครงการไม้ยางพาราคลัสเตอร์ใน4จังหวัดภาคใต้บ้างครับ
อ๋อค่ะสำหรับโครงการนี้นะคะก็ดีมากเลยเพราะว่าทำให้ได้สัมผัสกับ องค์กรนะคะ4จังหวัดในภาคใต้
ครับ
ค่ะจังหวัดละ1องค์กรนะคะ
อ่าฮะ
ซึ่งแต่ละองค์กรเนี่ยแตกต่างกันมากนะคะทั้งสัดส่วนของขนาด ตัวโรงงานเองนะคะ
ครับ
ทั้งสัดส่วนของพนักงานจำนวนพนักงานในโรงงานเอง
อือฮึ
แล้วก็การที่เราได้สัมผัสนะคะกับแต่ละบริษัทแต่ละองค์กรก็แตกต่างกันนะคะทำให้เราได้เรียนรู้หลายๆสิ่งหลายๆอย่างวัฒนธรรมองค์กรนะคะ
ครับ
ซึ่ง ต้องขอชมเชยบางองค์กรนะคะ
ครับ
ซึ่งต้อนรับและดูแลดีมากเลยค่ะให้ความเป็นกันเองแล้วก็
อ่าฮะ
เห็นเลยว่ามีความตั้งใจที่อยากจะพัฒนาบุคลากรในองค์กรอย่างแท้จริงนะคะเพื่อให้เป็นองค์กรที่เป็นต้นแบบในด้านโครงการ
ครับ
เกี่ยวกับโครงการคลัสเตอร์ในกลุ่มไม้ยางพาราที่เราไปทำนะคะ
ครับ
ค่ะ
ใน4จังหวัดนะท่านผู้ชมครับเรามีเดินทางตั้งแต่เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับไม่ว่าจะเป็นที่ชุมพรนะครับเราได้มีโอกาสไปสัมผัสไปแบ่งปันความรู้แล้วเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยนะครับเราได้มีโอกาสไปพบกับผู้บริหารและก็องค์การต้นแบบนั่นคือบริษัทพีระมิดพาราวูดอยู่ที่ชัยยาสุราษฎร์ธานีครอบครัวองค์กรของพีระมิดได้ดีมากๆเลย
น่ารักมาก
นะครับเราเห็นตั้งแต่เรื่องของกรรมการผู้จัดการจนถึงรองประธานบริษัทผู้จัดการโรงงานแล้วก็ครอบครัวของแต่ละท่านด้วยไม่ว่าจะเป็นทางพี่พิษณุนะครับ
ค่ะ ค่ะ
พี่หมูด้วย
ค่ะ
นะครับแบ่งปันความรู้ไม่พอครับหลายท่านเนี่ยพาพวกเราไปสัมผัสกับบรรยากาศต่างๆหลากหลายในชัยยาสุราษฎร์ธานีครับแล้วก็ยังมีพี่สถาพร โชคดีนะฮะผมเจอพี่อ๋อยซึ่งถือว่าเป็นศิษย์เก่านิด้าซึ่งเป็นรุ่นพี่ผมนะครับท่านเรียนนิด้าที่สถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์พระประศาสนศาสตร์ครับมาเจอที่นี่ท่านเป็นผู้บริหารขององค์กรพีระมิดด้วยเราได้รับบทเรียนต่างๆหลากหลายครับโดยเฉพาะเรื่องของการสร้างครอบครัวให้เกิดความสุขครับวันนั้นคุณชุติการได้อะไรบ้างกับการที่เราไปแบ่งปันที่พีระมิดครับ
อ๋อได้ความประทับใจค่ะ
ครับ
ได้มิตรภาพนะคะที่เราได้
รู้สึกมีน้องตังด้วยใช่ไหม
มีน้องต่างแล้วก็ที่พลาดไม่ได้เลยคือคุณสถาพรนะคะ
สุดยอด ใช่
ซึ่งเราต้องยกให้เป็น หมึกแดง
หมึกเหลืองหมึกเหลืองหมึกเหลืองฮะ
<laughs> หมึกแดงและหมึกเหลืองดีคะสำหรับชายาเลยเพราะว่า
<laughs> หมึกเหลืองครับ อ่าฮะ
ท่านจะสรรหาแล้วก็ทราบแหล่ง อาหารที่อร่อยนะคะของชายา
รสชาติอาหารครับ ครับ
นะคะแล้วพาเราตะเวนชิมเรียกได้ว่ากลัวเราจะมาไม่ถึงชายาถ้าไม่ได้สัมผัสหรือไม่ได้ทานอาหารอร่อยๆนะคะซึ่งเป็นบอกถ้าไม่ได้ทาน
ครับ
โรตีไม่ได้ทานผัดไทยชายาแสดงว่ามาไม่ถึงชายาค่ะต้องขอบคุณมากๆเลย
อ่าฮะ <laughs> ทุกท่านครับ ครับทุกท่านครับเชื่อไหมครับว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันเรียกเป็นเรื่องของมิตรภาพนะฮะเราทำงานไปด้วยมีครอบครัวมีความสุขไปด้วยแล้วก็สร้างมิตรภาพไปด้วย อย่างน้อยคือกลุ่มบริษัทพีระมิดเนี่ยนะครับคณะผู้บริหารต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับไม่ว่าจะเป็นทางท่านพิษณุนะครับพี่หมูซึ่งเป็นภรรยาของคุณพิษณุนะครับพี่สถาพรนะครับน่ารักมากเลยพาเราไปเที่ยวทุกจุดทุกแหล่งเลยครับพี่อ๋อยครับพี่อ๋อยอย่างที่ผมเรียนบอกนะครับเป็นรุ่นพี่ที่นิด้าครับท่านเองน่ารักมากแล้วก็เป็นผู้บริหารที่มีวิสัยทัศน์ภารกิจกว้างไกลมากเลยครับยังไม่พอครับน้องตังครับบทเรียนที่ทำให้เรารู้นะฮะทุนมนุษย์ปัจจุบันที่เก่งมากๆนะครับแล้วก็ทรัพยากรที่พีระมิดนั้นทำให้เรารู้คุณค่านะครับว่าเราควรจะต้องแบ่งปันความรู้ประสบการณ์อะไรบ้างให้กับกลุ่มบริษัทพีระมิดนี่คือส่วนหนึ่งสำหรับโครงการเสริมสร้างความเข้มแข็งให้กับธุรกิจไม้ยางพาราใน 4 จังหวัดภาคใต้ครับยังมีอีก 3-4 แห่งนะฮะ
ค่ะ
เดี๋ยวช่วงนี้เราขอพักสักครู่นึงก่อนแล้วช่วงต่อไปครับเราจะพาไปสัมผัสไปรู้จักกับ องค์การต้นแบบที่ชุมพรนะครับ
อื่นๆอีกต่อไป
องค์การต้นแบบที่นครศรีธรรมราชยังไม่พอครับวันนี้ล่าสุดครับเรามาที่สงขลาพัทลุงครับแล้วก็ที่นี่เองคือแหลมสมิลาครับบรรยากาศเช่นนี้เนี่ยนะครับใกล้มืดแล้วบรรยากาศดีมากๆเลยครับก็เลยอยากจะเอาอรรถรสเรื่องของรสชาติอาหารด้วยรสชาติของบรรยากาศด้วยมาแบ่งปันกับท่านผู้ชมครับอยากให้คุณชุติการสรุปให้กับท่านผู้ชมทราบหน่อยครับว่าที่นี่สมิลามีจุดเด่นอะไรบ้าง
สงขลา โอ้ถ้าพูดถึงแหลมสมิลานะคะขาดไม่ได้เลยคือ เงือกทองนะคะเงือกทองเกาะหนูเกาะแมวนะคะนี่คือสุดยอดของหาดสมิลาแล้วซึ่งเป็นหาดที่สวยงามแล้วก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวประจำเลยนะคะสำหรับหาดใหญ่ตรงนี้นะคะยังไงก็ฝากแหล่งท่องเที่ยวของประเทศไทยไว้ด้วยนะคะและในโอกาสสุดท้ายนี้เราก็ต้องขอลาไปก่อน
เงือกทองครับ สบายสบายสบายดีบอบายบายแล้วไปกินข้าวต่อนะครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูบรรยากาศอื่นๆนอกจากวิธีการพามาท่องเที่ยวแล้วเราจะพาไปชิมอาหารอร่อยๆด้วยครับช่วงนี้ขอพักสักครู่แล้วก็พบกันใหม่นะครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะ ค่ะพบกันใหม่นะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ